นี่นะครับวันมหิดลนะครับที่โรงพยาบาลชลบุรีมีผู้ที่มาแจกของนะครับมี บริษัทเคดีชลบุรีจำกัดชลบุรีโชคถาวรชลบุรีชอพุนกิจนี่ดูผู้ที่ ขยันมาช่วยกันนะโอ้โหขนาดไม่สบายยังมานั่งคุย อันนี้นะครับ เจจูเจจู เจจูมาแจกน้ำแดง น้ำแดงโซดา น้ำแดงโซดาคนละแก้วคนละแก้วนะครับ แต่เดี๋ยวผมกลับผมจะเอาไปทั้งลังเลย นี่นี่ท่านผู้นี้โอ้โหใจบุญนะครับ น่ารักมากเลย อันนี้สอทวีชัยชลบุรี ครับสอทวีชัยบริษัทจำกัดโชคผู้ชงบ้านบึงธีระแท็กเตอร์นี่ครับธีระแท็กเตอร์นี่เจ้าของนะครับนี่คนนี้ คนนี้ใจบุญแหม smart อะไรอะไรอะไร partnership จำหน่ายอะไร รถไถเกษตรธีระแท็กเตอร์โอ้สุดยอดมาแจกเอาเชิญเลยครับโอ้โหนี่ข้าวมันไก่นะครับข้าวมันไก่ นี่ นี่ อันนี้ชื่อเจเฮียงนะครับคนนี้ใจดีที่สุดนะครับ
เจ๊เฮียง and the gang
อันเด็กแก๊งนะครับดูครับ คนนี้นะครับ มีงานที่ไหนแจกที่นั่นงานวิ่งงานอะไรแจกกันน่าดูเลยนะครับ แล้วดู ดูดูไก่สิครับ นี่ไก่วันนั้นไปเหมาทั้งเล้าเลยนะครับ โอ้โห เหมาเหมาทั้งเล้าเลย นี่โอ้โหน้ำใหญ่ ทุกคนขยันนะครับ นี่เจ๊หมูก็มาเจ๊หมู เจ๊หมูมีอะไรกันนำเที่ยวอะไรอย่าลืมส่งมาทางไลน์ ไม่ส่งไม่เป็นไรเดี๋ยวตามไป อันนี้โชคถาวรนี่ขนมจีนมาแจกนะครับ โชคถาวรแจกทุกงาน นี่ก็ป้ายสสมานิตภาวะสุดนะครับและครอบครัวนี่เจอตามงานต่างๆ
เอากล้องนี้ไม่เอาเขาไม่เป็นเพื่อนกับเฮียเดี๋ยวเขาไม่เห็น
โอเค เจ้านี้นะครับแก๊งนี้โอ้แจกทุกงานทุกที่ไม่ว่าจะเป็นงาน งานอะไรต่างๆเช่นงานกฐินอะไรก็แจกนะครับก็ดู ประชาชนมา มา รับแจกกันนะครับดูคนยาวเข้าคิว ที่โรงพยาบาลชลบุรีนะครับวันนี้เป็นวัน มหิดลดูครับคนเยอะขนาดไหน นี่ไปรอแจกกันนะครับ ผมก็ได้รับประทานไปแล้วอย่าง อิ่มหนำสำราญเลยนะครับโดยผู้ใจบุญทั้งหมดนะครับที่นี่โรงพยาบาลชลบุรีนะครับ โอเคครับผมก็ขอจบคลิปนี้เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ